สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา นักเรียนชั้นป .2 ครูเก่งจะมาสอนเรื่องการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดี ก่อนอื่นคุณครูมีวิดีโอแนะนำจากคุณหมอ มาให้นักเรียนได้รับชมกันครับ ไปชมกันเลยครับ
ในปัจจุบันนี้นะครับที่โลกใบนี้เนี่ยกำลังเผชิญกับภาวะเชื้อโรคต่างๆทำให้หลายคนเนี่ยกลับมารักสุขภาพมากขึ้นแต่การดูแลสุขภาพเนี่ยไม่สามารถทำได้ภายในวันเดียวทุกคนต้องมีการวางแผนล่วงหน้านะครับบางคนอยากสุขภาพดีแต่ไม่ดูแลร่างกายเลยอยากสุขภาพดีแต่ยังนอนดึกไม่ออกกำลังกายกินอาหารไม่มีประโยชน์มีความเครียดเยอะแล้วจะสุขภาพดีเป็นไปไม่ได้การจะเริ่มต้นมีสุขภาพดีเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้และทำติดต่อกันนานๆด้วย ต้องมี 5 ข้อหลักๆนะครับข้อที่ 1 คือการนอนที่ดีนอนให้ได้ 8 ชั่วโมงอย่างน้อยต่อวันแล้วไม่ควรนอนเกิน 4 ทุ่มนะครับข้อที่2เนี่ยต้องออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยๆ 30 นาทีต่อวันอย่างน้อย 5 วันต่อสัปดาห์ ข้อที่ 3 สำคัญมากต้องห้ามอ้วนนะครับทั้งตัวเราเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายควรจะมีไขมันไม่เกิน 28% ถ้าเป็นผู้หญิงไม่ควรมีไขมันเกิน 32% ข้อที่ 4 ต้องทานให้ดีทานให้มีประโยชน์ไม่ได้ทานให้อร่อยนะทานหวานน้อยทานเค็มน้อยทานมันน้อยทานอาหารให้ดีมีผักครึ่งหนึ่งมีโปรตีน1 ใน 4แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วอย่างน้อยต้องผักครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ข้อสุดท้ายต้องไม่เครียดนะครับเมื่อไหร่เราเครียดร่างกายเราดีจิตใจเราก็ไม่ดี เราต้องดีทั้งกายและใจการดีในจิตใจคือ 1 ต้องไม่เครียด 2 ต้องไม่คิดลบ 3 ต้องคิดบวกหรือจะลองนั่งสมาธิก็ได้เดินจงกรมก็ได้ขอให้ได้ 5 ข้อนี้ก่อนนะครับเป็น 5 ข้อที่ไม่ต้องเสียสตังค์และได้มาฟรีด้วยถ้าทำได้ภูมิต้านทานจะดีขึ้นสุขภาพจะดีขึ้นแล้วเราก็จะไปหาวิธีอื่นมาช่วยต่อได้อีก
เป็นไงกันบ้างครับ นักเรียนดูคลิปนี้แล้ว ลองประเมินสุขภาพของตัวเองดูนะครับ เรามาทบทวนในเรื่องของการมีสุขภาพดีกันนะครับ การมีสุขภาพดีนะครับ สุขภาพจะต้องดีทั้งร่างกายและจิตใจ อย่างแรกเรามาดูในเรื่องของการมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง เราจะมีวิธีการในการทำอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ 1. การรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ 2. ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว 3. การทำความสะอาดร่างกายอาบน้ำแปรงฟัน 4. การออกกำลังกาย 5. การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นอกจากร่างกายจะแข็งแรงแล้ว จิตใจเราจะต้องมีความแจ่มใสด้วย เราจะมีวิธีการทำอย่างไรให้จิตใจเราแจ่มใส 1. นะครับ ทำกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัว 2. ทำกิจกรรมที่ตนเองชอบหรือออกไปเล่นกับเพื่อน 3. การฝึกควบคุมสมาธิหรือควบคุมอารมณ์ของตนเอง 4. ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอารมณ์ เช่น ฟังเพลง อ่านนิทาน ดูโทรทัศน์ เพียงเท่านี้นักเรียนก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ และมีสุขภาพจิตใจที่แจ่มใส สุดท้ายนี้ครูเก่งฝากนักเรียนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ